ทำไมไม่ใช่อ่ะ
You can คุณคิงอีสานพูดได้ไหมคะ
เป่าได้
ได้ไหมคะ
ได้ อีสาน
อีหลีดีคะ
แมน แมน you say man
แมน
yes man similar yes
โอ้แมน
แมนบอใช่ไหม
member ใช่ไหม
แมนบอ
member
ใช่ไหม
ใช่ไหม
yeah
อีหลีค่ะแล้วก็
อีหลีจริงๆหมดคำสิเว้า
บอกคำสิว้าวค่ะ แล้วก็เป็นตาซาบะโก
ตี
ตีตีอะไรเนี่ย
เนี่ยอีสานมันจะมีอีสานมันจะมีอีสาน have one word ติ
ตี
อ่า
โอ้
ติอแบบ question mark
อ่าตี
yes
อ่า
อ่ะติ
ตี
อ่ะ
อ่า
ติ
ตี
หมีมาใช่ไหม
มีมาใช่ไหมตี
ใช่อีสาน word
มีมาใช่ไหมตีเออแล้วก็
อ่ะไม่เอ่อ when use when uh have one when people say say long word อันนี้ อันนี้ไปอั่นตลาดมาซื้อกับข้าวมาสองสามอย่างจักสิกินเป็นอยู่บ่อันมีแต่มีแต่แนวแซ่บๆเด้ข่อยว่าว่าเจ้าสิมักอยู่ได้แต่ว่าข่อยว่าข่อยไปแกะแกะที่ละอันดีกว่าเนาะเอออันนี้อันนี้ดีกว่าอ่า yes
ตี ตีอ่าเข้าใจใช่เข้าใจ
ใจฉันเข้าใจกู
เออแล้วก็อืม
ติ ติ
ตีเออ
อัน when when the end word
อืม
when อ่ะยกตัวอย่าง for example ไปตลาดมาติ
เป็นแต่ละมาติเอ
อืม
อ
กินข้าวแล้วติ
กินข้าวเร็วติทุกคนไม่หิวติ
yeah เออทุกคนบ่หิวข้าวติ
ทุกคนเป่าหิวเมามา
ข้าว
ข้าวติเออ
อ่า กินข้าวเช้าแล้วติ
กินข้าวเช้าเร็วติเอ
yeah
อ
งามอีหลีติ
งามลีลีติ
อืม
อ๋อ
good
Next
ติ yeah
ตี very good okay ตี
ใช่ติ
ตี
you remember ติ
อืม ตีตีเออโอเค
เอออุ้ย you อีสานอีสานอีสาน
เออ
say เออ
เออ
ไทยแหละไทยไทย word ภาษากลางไทยแหละเออ
เออ
yes อีสานเออ
เออ เออ
good
เออ
ว้าวปุ๊บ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 
พี่เอกขอบคุณค่ะตี
ขอบคุณค่ะติ <laughs> no ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอีสาน speak ไหมมิ same
อันขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
ขอบขอบเหมือนกัน
ขอบ
ขอบใจ
ขอบใจ
เด้อ
เด้อ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
ติ ไอ้ก็เดี๋ยวมา
ดราม่าโอเค
เจอกันมา เจอกันมาเจอกันมา
잠깐만요 잠깐만요
เจอกันมา
ตีอ่าเข้าใจตีโอเค remember แล้วก็โอ้또 뭐가 있지บอกคำสิว้าวค่ะแล้วก็อีหลีตีค่ะแล้วก็เป็นตาซาปากอกแล้วก็ตีแล้วก็เซฟอีหลีแล้วก็เอ่อลืมค่ะชาเย็นลืมอืมฮุนหวยเด้อ่าฮุนหวยเด้그러고แล้วก็ปาทูแล้วก็ปาทูแล้วก็ซาปากอกแล้วก็เออ Finish. อีสาน speak อีสานพูดชาเย็นเก่งที่สุดค่ะอ๋อ.